วัดเครือวัลย์วรวิหารนะครับ ถนนอรุณอมรินทร์ ทางนู้นก็ไปทางศิริราชนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ย ก็ยังมีลูกชิ้นนะฮะ แล้วก็หมูสะเต๊ะ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ นี่ครับก็หมูสะเต๊ะนะฮะ100ทานได้เลยครับ นี่ก็ ลูกชิ้นนะ
ใหญ่
ครับ
เส้นใหญ่ครับ
เสิร์ฟมาเส้นใหญ่ มีทั้งเนื้อทั้งหมูครับ
มีหมูหลงมาไหมคะ มีแต่เนื้อใช่ไหมคะ
มีนี้เนื้อทั้งหมดเลยนะคะ
เนื้อนะครับ
ของพี่ป้าสั่งกี่ชาม
ของแห้งเล็กแห้งไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมา
อ๋อมีแห้งใช่ไหมเอ๊ะจะสั่งแห้งได้ไง
น่าทานมากครับ
พี่
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา 20 บาทนะครับ พิเศษ 30 บาท
พี่แจ็คหมี่สอง
โอเลี้ยงชาดำเย็นแก้วละ 7 บาท
อันเนี้ย เนี่ย ครบยัง นี่ไงครบละ ของพี่เล็กหนึ่งหมี่หนึ่ง
แคบหมู 10 บาทครับ
เนี่ย ไม่ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวสั่งใหม่เร็ว เอาอะไร หมูเต๊ะ100ลูกชิ้น100
อร่อยดีครับ
ตอนนั้น40ใช่ไหมคะเดี๋ยวจดเพิ่ม
คนกินกันเยอะมากครับร้านนี้